Think and Grow Rich คิดแล้วรวย โดย Napoleon Hill EP 1 บทที่ 1 เคล็ดลับแห่งความสำเร็จ ทุกๆบทของหนังสือเล่มนี้ จะบอกให้คุณทราบถึงเคล็ดลับในการทำเงิน ที่สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้คน ซึ่งผมได้ทำการวิเคราะห์มาเป็นเวลาหลายปี ผู้จุดประกายเรื่องเคล็ดลับนี้ให้กับผมเป็นครั้งแรกคือ แอนดรูว์ คาร์เนกี ชายสูงวัยชาวสกอตแลนด์ผู้ชาญฉลาด คาร์เนกีเข้ามาอยู่ในใจผมตั้งแต่ผมยังเป็นหนุ่ม วันนั้นเขาเอนกายลงพิงพนักเก้าอี้ด้วยแววตาอันเป็นประกาย และจ้องมองผมอย่างตั้งอกตั้งใจ เพื่อให้แน่ใจว่าผมมีความเฉลียวฉลาดพอที่จะเข้าใจสาระสำคัญของสิ่งที่เขาพูดหรือไม่ เมื่อเขาเห็นว่าผมจับแนวความคิดของเขาได้ จึงได้ถามว่าผมเต็มใจหรือไม่ที่จะใช้เวลาถึง 20 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น เพื่อทำตัวเองให้พร้อมที่จะบอกเล่าเคล็ดลับนี้ต่อผู้คนอีกมากมายในโลก ซึ่งยังไม่ล่วงรู้ความลับนี้ และกำลังพาตัวเองไปสู่ความล้มเหลว ผมได้รับปากเขาและสามารถทำตามนั้นได้ ก็ด้วยความร่วมมืออันดีของคาร์เนกี้นั่นเอง บทวิจารณ์ ในปีค.ศ. 1908 เป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำในสหรัฐอเมริกา มีแต่คนยากจนและว่างงาน Napoleon Hill ได้ยึดอาชีพนักเขียนให้กับนิตยสาร บ๊อบเทเลอร์ส เขาได้รับมอบหมายให้เขียนเรื่องราวความสำเร็จของผู้คนที่มีชื่อเสียง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้สร้างรายได้ให้กับเขามากมายนัก แต่มันก็เปิดโอกาสให้ฮิลได้พบกับโลกกว้างของธุรกิจและอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หนึ่งในนั้นคือมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งอุตสาหกรรมเหล็กชาวอเมริกัน แอนดรูว์ คาร์เนกี ผู้ซึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้กับฮิล คาร์เนกีประทับใจในตัวฮิลมาก เพราะหลังจากให้สัมภาษณ์ถึง 3 ชั่วโมง เขายังได้เชื้อเชิญฮิลไปที่คฤหาสน์ของเขาในช่วงสุดสัปดาห์เพื่อพูดคุยกันต่อ ระหว่างการพูดคุยในอีก2 วันต่อมา คาร์เนกีได้เล่าให้ฮิลฟังว่า เขามีความเชื่อว่าใครก็ตามที่จะประสบความสำเร็จได้ ต้องเข้าใจปรัชญาแห่งความสำเร็จ และต้องรู้ขั้นตอนในการที่จะได้มันมาเสียก่อน เขาพูดว่า น่าเสียดายมากที่เราปล่อยให้คนรุ่นใหม่ต้องค้นหามันด้วยวิธีลองผิดลองถูกอยู่อีก ในเมื่อเรารู้หลักการแห่งความสำเร็จหมดแล้ว คาร์เนกี้อธิบายทฤษฎีของเขาต่อไปว่า ความรู้นี้จะได้มาจากการสัมภาษณ์ผู้คนที่ประสบความสำเร็จ รวบรวมข้อมูลและวิจัยเพื่อนำไปสู่บทสรุปแห่งหลักการ เขาเชื่อว่ามันต้องใช้เวลาอย่างน้อย 20 ปี และนั่นเป็นที่มาของปรัชญาแห่งความสำเร็จชิ้นแรกของโลก เขาเสนอให้ฮิลรับงานนี้ โดยเขาจะเป็นคนแนะนำฮิลให้พบกับผู้คนที่ประสบความสำเร็จ และจะออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ด้วย ฮิลใช้เวลาเพียง 29 วินาทีในการตัดสินใจรับข้อเสนอนั้น คาร์เนกี้ได้บอกเขาภายหลังว่า ตอนนั้นได้ให้เวลาฮิลตัดสินใจ 60 วินาที ถ้านานกว่านั้นเขาจะยกเลิกข้อเสนอ คนที่ตัดสินใจช้าทั้งๆที่มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว ย่อมไม่สามารถเชื่อใจว่าจะทำงานใหญ่ให้สำเร็จได้ จากการอุทิศตัวอย่างไม่ลังเลของฮิลในครั้งนั้น ทำให้เขาได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาในที่สุด เราสามารถหาข้อมูลอัตชีวประวัติของฮิลเพิ่มเติมได้จากหนังสือ The Lifetime of Riches The Biography of Napoleon Hill โดย Michael J. Rich Jr. และ Kirk Lander Rich เคยทำงานเป็นผู้ช่วยของฮิลนานถึง 10 ปี และเป็นเจ้าหน้าที่คนแรกของมูลนิธินโปเลียนฮิล ในตำแหน่งผู้อำนวยการเลขานุการ รวมไปถึงสมุบัญชี เนื้อหาในหนังสือมาจากความรู้ส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับฮิล และอัตชีวประวัติของฮิลซึ่งยังไม่เคยตีพิมพ์มาก่อน หนังสือคิดแล้วรวยเล่มนี้ ได้รวบรวมเคล็ดลับของคาร์เนกี้ ซึ่งผู้คนนับพัน ปัจจุบันอาจเป็นล้านคน ได้ทดสอบแล้ว แนวความคิดของคาร์เนกี้เป็นสูตรสำเร็จที่น่าทึ่ง มันได้ทำให้พวกเขามีความมั่งคั่งร่ำรวย และทำให้คนซึ่งไม่ค่อยมีเวลามากนัก ได้เข้าใจว่าคนอื่นเขาทำเงินกันอย่างไร คาร์เนกี้หวังว่าเขาจะทดสอบและสาธิตความสำเร็จของสูตรนี้ผ่านประสบการณ์ของผู้คนที่หลากหลายทั้งชายหญิง เขายังเชื่ออีกว่าโรงเรียนและมหาวิทยาลัยควรนำสูตรสำเร็จนี้ไปสอนนักเรียนนักศึกษา เขากล่าวว่าถ้ามีการสอนแบบนี้ในโรงเรียนมันจะเป็นการปฏิรูประบบการศึกษา ทำให้เวลาที่ต้องใช้ในการเรียนลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ในบทที่ 4 ศรัทธา คุณจะได้อ่านเรื่องราวอันน่าสนใจของบริษัทอุตสาหกรรมเหล็กขนาดใหญ่ ของสหรัฐอเมริกา โดยมีชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ได้นำหลักการนี้ไปใช้ และขณะเดียวกัน คาเนกี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า สูตรสำเร็จของเขาใช้ได้ผล ชาล เอ็ม ชวอบ คือผู้ที่นำเคล็ดลับนี้ไปประยุกต์ใช้ จนทำให้เขามีความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งเงินทองและโอกาส สูตรสำเร็จนี้อาจประเมินเป็นมูลค่าคร่าวๆได้ถึง 600 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ข้อเท็จจริงที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ จะให้ไอเดียดีๆกับคุณ และทำให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคืออะไร บทวิจารณ์ ในการใช้ทฤษฎีคำนวณภาวะเงินเฟ้อนั้น เราต้องใช้เงินถึง 20 ดอลลาร์ในปีค.ศ. 2001 เพื่อซื้อของในราคาเพียง 1 ดอลลาร์ในปีค.ศ. 1901 อย่างไรก็ตาม ไม่ง่ายนัก ที่จะตีมูลค่าเงิน 600 ล้านดอลลาร์โดยคิดจากค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากมีปัจจัยและตัวแปรอื่นๆในการคำนวณกำลังซื้อ จากการประมาณคร่าวๆ เงินมูลค่า 600 ล้านดอลลาร์ อาจจะเทียบเท่ากับเงินถึง 12,000 ล้านดอลลาร์ เมื่อเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ผู้คนนับพันได้ใช้เคล็ดลับนี้เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ทำให้บางคนสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับตัวเองได้ บางคนก็ใช้มันเพื่อสร้างความรักความอบอุ่นในครอบครัว มีนักสอนศาสนาผู้หนึ่งสามารถใช้มันสร้างรายได้ให้กับเขามากกว่า 75,000 ดอลลาร์ใน1ปี มูลค่าในปัจจุบันประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์ อาเธอร์ แนช ช่างตัดเย็บเสื้อผ้าในซินซินนาติ ได้ใช้ธุรกิจที่ใกล้จะล้มละลายของเขาเป็นหนูทดลองสูตรสำเร็จนี้ ธุรกิจกลับฟื้นคืน และสร้างความมั่งคั่งให้กับเขา การทดสอบนี้น่าสนใจมาก จนหนังสือพิมพ์และนิตยสารนำไปตีพิมพ์สร้างมูลค่าเพิ่มได้นับล้านดอลลาร์ เคล็ดลับนี้ยังถูกพิสูจน์ต่อไปโดยสจวต ออสตินเวีย จากเมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงจึงได้เลิกอาชีพเดิมและหันไปเรียนกฎหมาย เขาประสบความสำเร็จหรือไม่ คุณจะได้คำตอบในบทที่ 6 ความรู้เฉพาะทาง ขณะที่ผมกำลังเป็นผู้รับผิดชอบงานโฆษณาให้กับหลักสูตรเสริมของมหาวิทยาลัยลาซาน ผมได้สิทธิพิเศษในการเข้าพบ J.G. แชปลิน อธิการบดีของมหาวิทยาลัย และได้ใช้สูตรสำเร็จนี้ในการสร้างมหาวิทยาลัยลาซานให้ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ หนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงเคล็ดลับเหล่านี้มากกว่า 100 ครั้ง แม้ว่าจะไม่ได้ระบุชื่อเคล็ดลับไว้ชัดเจน แต่ถ้าคุณนึกถึงมันไว้ในใจและรอเวลา เมื่อไรก็ตามที่คุณพร้อมหรือโอกาสมาถึง จงเอาเคล็ดลับนี้มาใช้ประโยชน์ และนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคาเนกี้จึงส่งเคล็ดลับเหล่านี้มาให้ผมโดยไม่ระบุชื่อ ถ้าคุณพร้อมที่จะนำมันไปใช้ ย่อมตระหนักรู้ถึงเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่ในแต่ละบทของหนังสือเล่มนี้ได้เอง คุณอาจจะไม่พบคำอธิบายในรายละเอียดของวิธีการ แต่มันจะเป็นประโยชน์มากหากสามารถค้นพบเคล็ดลับนั้น โดยวิถีทางของตัวคุณเอง ถ้าคุณเคยท้อแท้ สิ้นหวัง ถ้าคุณขาดขวัญกำลังใจ ถ้าคุณเคยเหนื่อยล้าและล้มเหลว ถ้าคุณเคยทุกข์ทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องราวแห่งการค้นพบของลูกชายผม กับการนำสูตรของคาร์เนกี้ไปใช้ อาจช่วยพิสูจน์ว่าท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น จะมีโอกาสเสมอสำหรับผู้ที่พยายามค้นหามัน ประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสัน ก็ได้ใช้เคล็ดลับนี้ระหว่างสงครามโลก รวมไปถึงประธานาธิบดีรูสเวลต์ในสงครามโลกครั้งที่สองด้วย โดยใช้กับทหารทุกคนที่ได้รับการฝึกอบรมก่อนที่จะถูกส่งไปแนวหน้า ประธานาธิบดีวิลสันเคยบอกผมว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญในการเข้าสู่สงคราม สิ่งที่น่าแปลกก็คือ ผู้ซึ่งได้เคล็ดลับนี้แล้วนำไปใช้เท่านั้นจึงจะประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม ดังที่กล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้หลายครั้งว่า จะไม่มีสิ่งใดสูญเปล่า เราไม่มีวันได้เคล็ดลับเหล่านี้มาโดยไม่ลงทุนลงแรง และมันก็คุ้มค่าอย่างยิ่งที่จะลงทุน ความแปลกประหลาดอีกอย่างหนึ่งของเคล็ดลับนี้ก็คือ มันมอบให้กันไม่ได้ และก็ไม่สามารถประเมินมูลค่าเป็นเงินทองได้ ถ้าคุณไม่ตั้งใจจริงที่จะแสวงหาเคล็ดลับเหล่านี้ด้วยตัวเองแล้ว ก็ไม่มีทางที่จะใช้เงินทองซื้อหามันมาได้ เนื่องจากเคล็ดลับนี้ประกอบด้วยสองส่วน ในการที่จะได้เคล็ดลับนี้มา คุณจะต้องได้ส่วนใดส่วนหนึ่งมาก่อน เคล็ดลับนี้จะเกิดได้ต่อเมื่อเรามีความพร้อมเท่านั้น นอกจากนี้มันยังไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรื่องของการศึกษาอีกด้วย นานมาแล้วที่โทมัส เอ เอดิสัน ได้ครอบครองเคล็ดลับนี้ และเขาได้ใช้มันอย่างชาญฉลาด จนทำให้เขากลายเป็นนักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของโลก ทั้งๆที่เขาเรียนหนังสือในโรงเรียนจริงๆเพียงแค่3 เดือนเท่านั้น เคล็ดลับนี้ยังถูกส่งต่อไปยังเอ็ดวิน ซี บาร์น ผู้ช่วยของเอดิสัน ซึ่งได้ใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพ จนทำให้เขามั่งคั่งและสามารถเกษียณตัวเองได้ในวัยหนุ่ม เมื่อคุณได้อ่านเรื่องของเขาในบทต่อไป คุณจะเชื่อมั่นในตัวเองว่าความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้ไกลเกินที่คุณจะไขว่คว้าเลย ไม่ว่าชีวิตคุณจะเคยเป็นอย่างไรมาก่อน เมื่อได้เตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับเคล็ดลับแห่งความสำเร็จนี้ คุณก็จะสมปรารถนาทั้งชื่อเสียงเงินทองและความสุข แล้วตัวผมเองล่วงรู้เคล็ดลับเหล่านี้ได้อย่างไร คุณจะได้รับคำตอบหลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้จบ หรือบางทีคุณอาจค้นพบมันตั้งแต่บทแรกๆ หรือในหน้าสุดท้ายเลยก็ได้ ขณะที่ผมได้ศึกษาและวิเคราะห์บุคคลที่มีชื่อเสียงนับร้อยตามที่รับปากคาร์เนกี้ไว้นั้น ผมพบว่าผู้คนเหล่านั้นมักมีคุณลักษณะตรงตามเคล็ดลับแห่งความสำเร็จที่คาร์เนกี้บอกไว้ ผู้คนเหล่านั้นได้แก่ เฮนรี่ ฟอร์ด ผู้ก่อตั้งบริษัทฟอร์ด เขาเคยยากจนและไม่ค่อยได้เรียนหนังสือ แต่ท้ายที่สุดเขาก็ได้เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของคนอเมริกัน วิลเลียม ลิกกี้ จูเนียร์ เซลแมนบริษัทท่องเที่ยว ผู้สังเกตเห็นว่าลูกค้าเขาชอบหมากฝรั่งที่เขาแจกเป็นของชำร่วยมาก จนในที่สุดเขาสามารถเปิดบริษัทของตัวเองได้ จอห์น วานาเมเกอร์ รู้จักกันในนามของเจ้าชายแห่งวงการธุรกิจ เขาคือผู้สร้างสรรค์ห้างสรรพสินค้าระดับโลกแห่งแรก และได้รับการยกย่องอย่างมากในเรื่องของนวัตกรรมการตลาด การบริการลูกค้า และสวัสดิการลูกจ้าง เจมส์ เจ ฮิล รู้จักกันในนามของผู้สร้างอาณาจักร เขาได้สร้างทางรถไฟ Transcontinental Great Northern ให้การสนับสนุนชาวไร่ชาวนาในฝั่งตะวันตกของอเมริกา และเปิดเส้นทางเดินเรือเชื่อมต่ออเมริกากับเอเชีย จอร์จ เอส ปาร์เกอร์ คุณครูผู้เบื่อหน่ายปากกาแบบเก่าๆ จึงได้สร้างสรรค์และออกแบบปากกาแบบใหม่ จนเป็นเจ้าของบริษัทปากกาปาร์เกอร์ E.M. สเตดเลอร์ ลูกชายบาทหลวงผู้ยากจน เขาเริ่มจากการเป็นพนักงานโรงแรม และไต่เต้าจนสามารถเปิดเครือโรงแรมสเตดเลอร์ของตัวเอง สร้างชื่อเสียงในความหรูหราและการบริการด้วยรอยยิ้ม เฮนรี่ แอล โดเฮอร์ที ผู้เริ่มต้นด้วยการเป็นพนักงานออฟฟิศวัย 12 ปีของโคลัมเบียแก๊ส จนได้เป็นเจ้าของกิจการ 53 แห่ง และเป็นเจ้าของสิทธิบัตรเกี่ยวกับแก๊สธรรมชาติ และการผลิตน้ำมันถึง 140 สิทธิบัตร ไซรัส เอช เค เคอร์ติส ผู้เริ่มต้นจากนิตยสารเล็กๆ เกี่ยวกับเกษตรกรรมไปเป็น Ladies Home Journal และในที่สุดก็ได้สร้างสรรค์หนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ Saturday Evening Post ให้เป็นที่รู้จัก จอร์จ ฮีทแมน นักประดิษฐ์และผู้ก่อตั้งบริษัท ฮีทแมน โกดัก เขาได้สร้างสรรค์นวัตกรรมมากมายเกี่ยวกับการถ่ายภาพ และนำไปสู่อุตสาหกรรมภาพยนตร์ในที่สุด ชาล เอ็ม ชวอบ มือขวาของแอนดรูว์ คาร์เนกี เขาได้เป็นประธานกรรมการบริษัท คาร์เนกีสตีล ต่อมาเป็นตัวแทนเจรจาเพื่อก่อตั้ง US Steel และก้าวไปสู่การก่อตั้ง เบธเลเฮมสตีล ทีโอดอร์ รูสเวลต์ ประธานาธิบดีคนที่ 26 ของสหรัฐอเมริกา ในช่วงปีค.ศ. 1901 ถึง 1909 จอห์น ดับเบิลยู เดวิด นักกฎหมาย ผู้นำทางการเมือง ทนายความประจำตัวของประธานาธิบดีวูดโรว์ วิลสัน และต่อมาเขาก็ได้เป็นเอกอัครราชทูตประจำสหราชอาณาจักร อัลเบิร์ต ฮับบาร์ด นักปรัชญา ผู้จัดพิมพ์นิตยสาร เดอะฟลา ผู้ก่อตั้ง รอย ครอฟสเตอร์ อาร์ติส คอโลนี เขายังเป็นผู้แต่งหนังสือขายดีหลายเล่ม เช่น A Message to Garcia อีกด้วย วิลเบอร์ ไรท์ เจ้าของร้านจักรยาน ร่วมด้วยออวิลน้องชาย ได้กลายเป็นคนอเมริกันคนแรกที่ได้บินด้วยเครื่องบินที่หนักกว่าอากาศ และเป็นผู้บุกเบิกอุตสาหกรรมการบิน วิลเลียม เจนนิง ไบรอัน ผู้จัดพิมพ์หนังสือพิมพ์ ตัวแทนประธานาธิบดี และรัฐมนตรีในสมัยประธานาธิบดีวิลเลียม แม็กคินลีย์ และเป็นที่รู้จักในฐานะนักกฎหมายผู้ต่อสู้ และนักอนุรักษ์ลิง ดร.เดวิด สตาร์ จอร์แดน นักศึกษา นักวิทยาศาสตร์ นักเขียนหนังสือมากกว่า 50 เล่ม เขาเป็นประธานนักศึกษามหาวิทยาลัยที่อายุน้อยที่สุด และได้เป็นประธานนักศึกษาคนแรกของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เจ. ออกเดน อาร์มอร์ ผู้ซึ่งสืบทอดธุรกิจขายเนื้อสัตว์มาจากครอบครัว ได้กลายมาเป็นนักสื่อสารมวลชน เจ้าของกลุ่มบริษัทที่มีสินค้ามากกว่า 3,000 ผลิตภัณฑ์ เป็นมหาเศรษฐี เป็นเจ้าของชิคาโกคลับ และเป็นผู้จัดการธนาคารเนชั่นแนลซิตี้ อาร์เธอร์ บิสเบน นักหนังสือพิมพ์ นักเคลื่อนไหว คอลัมนิสต์ ผู้เป็นที่ต้องการตัวของสำนักข่าว เป็นนักเขียนที่คนอ่านมากที่สุด และทำรายได้สูงสุดในยุคนั้น ดร.แฟรงก์ กันซอลัส นักอุดมการณ์แห่งชิคาโก ทำให้ฟิลิป ดี อาร์มอร์ ให้เงินทุนแก่เขา 1 ล้านดอลลาร์ เพื่อสร้างสถาบันเทคโนโลยีอาร์มอร์ และให้กันซอรัสเป็นอธิการบดี แดเนียล วิลลาร์ด ประธานกรรมการบริษัททางรถไฟ B&O กว่า 30 ปี เขาได้รับเกียรติให้ใช้ชื่อของเขาเป็นชื่อเมืองในโอไฮโอ คิง ยิวเลต เซลแมน ผู้มีที่มาจากช่างเชื่อมโลหะ เขาพยายามจะโกนหนวดตัวเองขณะที่นั่งอยู่บนรถไฟที่กำลังวิ่ง เลยเป็นที่มาของการคิดค้นมีดโกนหนวดที่ให้ความปลอดภัย ซึ่งต่อมาเขาก็ได้กลายเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ ลาฟ เอ. วีคส์ ประธานกรรมการ International Correspondence Schools เขาได้ให้ความช่วยเหลือมูลนิธิของ Napoleon Hill ในการให้การศึกษาและฟื้นฟูสภาพนักโทษที่ถูกจำคุก จูด แดเนียล ที ไรท์ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยกฎหมายจอร์จทาวน์ที่ซึ่ง Napoleon Hill เคยศึกษาอยู่ ตอนที่นิตยสารบ๊อบเทเลอร์สมอบหมายให้เขาเขียนเรื่องราวของแอนดรูว์ คาร์เนกี จอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ ด้วยเงินเก็บ 1,000 ดอลลาร์ รวมกับเงินที่ขอยืมมาอีก 1,000 ดอลลาร์ เขาเริ่มต้นด้วยบริษัทน้ำมันก๊าซเล็กๆ ซึ่งขยายกิจการไปเป็นบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ระดับโลก โทมัส เอ เอดิสัน นักประดิษฐ์และเจ้าของกิจการ ผู้คิดค้นหลอดไฟ กล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายภาพยนตร์ และเป็นเจ้าของสิทธิบัตรมากกว่า 1,000 รายการ แฟรงค์ เอ แวนเดลิป จากเด็กยากจนสู่นักสื่อสารมวลชน นักปฏิรูปสังคม เศรษฐี และเป็นประธานกรรมการของธนาคาร National City ซึ่งปัจจุบันคือธนาคาร Citibank และเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง F.W. Woolworth เสมียนร้านค้า ผู้บุกเบิกแนวความคิดสินค้าที่มีราคาคงที่และการบริการตัวเอง ไปสู่เครือข่ายร้านค้าปลีกราคาถูก Woolworth Five and Ten Cent Store วูลเวิร์ธทุกอย่าง 5 เซนต์ทุกอย่าง 10 เซนต์ พันเอกโรเบิร์ต เอ ดอลลาร์ ผู้ซึ่งเริ่มต้นจากการสร้างเรือใบ จากเศษไม้เก่าๆ ต่อมาเขาได้สร้างบริษัทดอลลาร์สตีมชิพ เจ้าของเส้นทางเดินเรือที่ใหญ่ที่สุดของสหรัฐอเมริกา เอ็ดเวิร์ด เอ ฟิลิน ผู้ก่อตั้งบอสตัน เบสโต เขาคิดค้นวิธีการกระจายสินค้า การขายสินค้า และมีชื่อเสียงในฐานะผู้ริเริ่มแนวคิดสินค้าราคาถูก เอ็ดวิน ซี บาร์น เขาคือหุ้นส่วนเพียงคนเดียวในชีวิตของโทมัส เอดิสัน เขานำเครื่องพิมพ์ดีดซึ่งเอดิสันทำไม่สำเร็จมาปรับปรุงเป็นอีดิโฟน แล้วขายมันจนกลายเป็นอุปกรณ์สำคัญในสำนักงาน และนั่นทำให้เขาได้กลายเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่ง อาร์เธอร์ เนช เจ้าของโรงงานสิ่งทอในซินซินนาติ ผู้ซึ่งใช้ธุรกิจที่ใกล้ล้มละลายของเขาเป็นหนูทดลองเคล็ดลับของคาร์เนกี้ จนประสบความสำเร็จ ซึ่งต่อมาหนังสือพิมพ์ได้สร้างชื่อเสียงให้เขาด้วยการขนานนามว่า Golden Rule Nash Clarence Darrow มีชื่อเสียงในฐานะนักกฎหมาย นักพูด นักต่อสู้เพื่อคนด้อยโอกาส คนรู้จักกันดีจากการเป็นนักกฎหมายคดี Scrubs Monkey Trail และเป็นผู้ปกป้องการสอนทฤษฎีวิวัฒนาการ วูดโรว์ วิลสัน ประธานาธิบดีคนที่ 28 ของสหรัฐอเมริกา ปีค.ศ. 1913 ถึง 1921 วิลเลียม โฮวาร์ด ทัฟ ประธานาธิบดีคนที่ 27 ของสหรัฐอเมริกา ปีค.ศ. 1909 ถึง 1913 ลูเทอร์ เบอร์แบงค์ นักพฤกษศาสตร์ ผู้คิดค้นพันธุ์พืชใหม่ๆ ถึง 800 ชนิด ด้วยความภาคเพียรพยายามของเขา ทำให้สามารถพัฒนาพันธุ์พืช และช่วยเพิ่มธัญญาหารให้แก่โลกของเรา เอ็ดเวิร์ด ดับเบิลยู บ็อก ได้เรียนหนังสืออยู่ในโรงเรียนเพียง 6 ปี เมื่ออายุ 20 ปี เขาได้เป็นบรรณาธิการ Ladies Home Journal ซึ่งเขาได้ช่วยสร้างมันให้เป็นนิตยสารขายดีระดับโลก แฟรงค์ เอ มันเซ อดีตพนักงานรับส่งโทรเลข ออกจากงานมาเริ่มทำนิตยสาร อาโกซี่ และสร้างความมั่งคั่งแห่งอาณาจักรหนังสือพิมพ์ ซึ่งรวมไปถึง วอชิงตันไทมส์ และ นิวยอร์ก เฮอรัลด์ ด้วย อัลเบิร์ต เอช แกรี ประธานของ US Steel ขณะนั้นเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาเป็นผู้นำในการวางรากฐานโครงการแรกๆ เช่น Gary Works Steel Plant และ City of Gary ในอินเดียนา ดร.อเล็กซานเดอร์ เกรแฮม เบล เรารู้จักกันดีในฐานะนักประดิษฐ์ผู้คิดค้นโทรศัพท์ นอกจากนี้เขายังปรับปรุงเครื่องบันทึกเสียง สร้างความก้าวหน้าให้กับอากาศยานและการบิน และเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง National Geographic Society อีกด้วย จอห์น เอช แพตเตอร์สัน ประธานของ National Cash Register NCR เป็นที่รู้จักในเรื่องการออกแบบโฆษณา และเป็นอัจฉริยะในการจูงใจด้านการขาย ส่งผลให้ NCR เป็นผู้นำในด้านนี้ จูเลียส โรเซนวาร์ด เจ้าของโรงงานเล็กๆ ผู้มองเห็นการไกลในการสั่งซื้อทางไปรษณีย์ เขาได้ซื้อหุ้น 25% ของ Sears Roebuck & Co และร่วมกับริชาร์ด เซียร์ สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับธุรกิจอเมริกัน สจวต ออสติน เวียร์ วิศวกรโครงสร้างที่ฮิลพบที่แหล่งน้ำมันในเท็กซัส ผู้ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเคล็ดลับของคาร์เนกี้ และได้เข้าเรียนกฎหมายเมื่ออายุกว่า 40 ปี ภายหลังได้มีส่วนร่วมในการตีพิมพ์นิตยสารของนโปเลียนฮิลด้วย ดร.แฟรงค์ เคลน นักจิตวิทยา นักเขียนบทความ ผู้แต่งหนังสือปกิณกะ เรื่องต่างๆ เช่น The Price of Liberty Pragmatism The Duty of the Rich และ How to Keep Friends G.G. Chaplin อธิการบดีของมหาวิทยาลัยลาซาน ในขณะที่นโปเลียนฮิลรับงานโฆษณาให้กับมหาวิทยาลัย และเป็นที่ซึ่งฮิลเริ่มตระหนักว่าตนเองมีความสามารถในการสร้างแรงจูงใจให้กับผู้อื่น เจนนิง แรนดอฟ ผู้บริหารสายการบิน สมาชิกสภาคองเกรส วุฒิสมาชิกจากเวสต์เวอร์จิเนีย เขาเป็นผู้ซึ่งนิยมชมชอบในตัวนโปเลียนฮิลเป็นอย่างมาก และเป็นผู้กระตุ้นให้ฮิลเข้ารับตำแหน่งที่ปรึกษาของประธานาธิบดีแฟรงคลิน เดลาโน รูสเวลต์ รายชื่อบุคคลเหล่านี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของคนอเมริกันที่มีชื่อเสียง ซึ่งประสบความสำเร็จและร่ำรวย มันช่วยพิสูจน์ว่าผู้ใดก็ตามที่เข้าใจและนำเคล็ดลับของคาร์เนกี้ไปใช้ ย่อมจะพบกับความสำเร็จในชีวิต ผมขอจบ Think and Grow Rich คิดแล้วรวยเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ